สวัสดีครับสำหรับวันนี้เราจะมา React เอ็ม วี ใหม่กันนะครับ เป็น Music Video ซึ่งคนที่เกิดปี เก้าสิบ ชาวยุค เก้าสิบ ต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเพลงดังในยุคนั้นนะครับ ก็จะเป็นเพลงอะไรไปไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงนี้ก็คือเพลงจีนี่จ๋านะครับ ซึ่งเพิ่งเเขาเพิ่งได้ปล่อย เอ็ม วี ออกมา ก็เป็นความคาดหวังของคนในยุคนั้นนะครับ เพราะว่า อย่างผมอะ่ะเออยุคยุคผมนี่แหละ <laughs> เป็นคนที่คาดหวัง เพราะว่า เอ่อเพลงในยุคนั้นเป็นยุคที่ดังนะครับ แล้วก็ดังจนมาถึงปัจจุบันเรียกได้ว่าค้างฟ้า เอ่อการที่เขาทำมานำมารีเมคใหม่นำมา เอ่อทำใหม่เนี่ย ทำให้เราอยากรู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เพราะครั้งที่แล้วทำออกมาดีมาก เป็นเพลงที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆ ครั้งนี้จะเป็นยังไงในยุค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราไป React พร้อมกัน โอเคครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูพร้อมๆกันเลย ใส่คอนแทคเลนส์สีขาวเลยอะ <coughs> โอ้ ดูเป็นซอมบี้มากเลยนะครับ <laughs> ทุกคนจะมีท่า จะจำท่ากันได้นะครับ จำได้ประมาณนี้
ทั้งทั้งราตรีที่ที่ไม่เจอใครๆไม่เคยได้ไปที่ไหนไปกับใครนี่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 
อืม อืม
โอ้ยทำยังไง
อืม
ใจละสิละสิทีนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงจริงจริง
โทนเสียงเปลี่ยนไปจาก original เลยนะครับ
โอ้เรามา sing do you not sing the song I come here อยู่แล้วไม่ต้องชวนก็มาก็มา Hey Romeo กับจูเลียตให้มามามาขาดเธอคนเดียวอย่าช้ารีบออกมาตะเกียงตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอ
อืม กลายเป็นจินนี่ออกนอกโลกไปนิดนึงเนาะ เอ็ม วี ดูแปลกๆนิดนึง คือมันดูรู้ว่าตัดมาจากไอเนี่ยสกรีนสีเขียวอ่ะ
กิโลนะคันเดินกันมาคันนี้กันมา
อืม แรปมาเลย
ออกจากตะเกียงเปิดหูเปิดตาฮัลโหลเลฮัลโหลบังกาจีนี่อยู่ไหนที่นี่อยู่นี่อังนี้คือที่ไปบ้ามาซีคานากิวีวันไหนกินนี้เอามาปาร์ตี้ทำให้อยู่บ้านเอามายังคะเดี๋ยวต้องให้อธิษฐาน
เมลี่ อืม
ทำไมยังฮะ ทำไมยัง ทำไมยัง เราจะออกมาหรือยัง
อ๋อ หล่อนจะออกมาหรือยัง
โอ้จีนี่จ้านี่แหละใครมารอมารอพวกเราแค่อยากจะขอได้เจอเธอมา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  นานนะสักทีได้เจอกันเฮ้เฮ้ฮ่าฮ่า ยังไม่ออกมานะฉันจะจุดจุดจุดตะเกียงออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
อืม อืม เรารู้สึกว่าทำไมท่อนฮุกมัน drop อ่ะมัน drop ลงไปมันไม่สนุกอ่ะ
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
อืม อืม อืมอ่าขึ้นมาเป็นจีนี่ตัวใหญ่เลยนะครับเป็นยักษ์แล้ว แต่ดูตัดต่อลอยๆนะ โอ้ อืม ช่วงนี้พยายามเอาดนตรีของทางฝั่งประมาณอินเดียมาลงนะครับแต่มัน ไม่สนุกอ่ะ คือจบเลยเหรอ ตึง ตายเลย <laughs> ตายเลยตาขาว
นะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
อืม จะจะออกมา อืม โอเคจบแล้วนะครับ สำหรับส่วนตัวความรู้สึกแรกที่ออกมาจากใจจริงๆเลยคือไม่สนุก อย่าเพิ่งมาถล่มกันนะ <laughs> แต่มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวครับว่าไม่สนุกสำหรับคนที่เกิดในในยุค เก้าสิบ แล้วอยู่ใช้ชีวิตในยุค เก้าสิบ แล้วรู้สึกว่า เราผ่านช่วงพีคของเพลงนี้มาแล้วอ่ะพอเอามาทำใหม่แล้วทำไมมันกลับไม่ดีขึ้น มันแย่ลง มันแย่ลงในหลายๆประเด็นนะครับอย่างแรกคือความมันของเพลงมันไม่มีเลย คือพอถึงท่อนท่อนฮุกอ่ะ ฮัลเลเลวังกาคือมันควรจะเป็น beat หนักๆมันควรจะเป็นใส่เข้าไปเต็มๆอ่ะแต่มันกลายเป็นว่าดนตรีอ่ะดนตรีมัน drop ลงมาดนตรีมันแบบฮัลเลเลวังกามันกลายเป็นอย่างเงี้ย ฮัลเลเลวังกาอย่างเงี้ยมัน มันไม่สนุกอ่ะ มันกลายเป็นว่าท่อนฮุกไม่เป็นท่อนฮุก ท่อนท่อนฮุกดัน ไป ทำให้ทุกอย่างมันลดลง มันใช่เหรอ มันไม่ใช่ท่อนฮุกแล้วอ่ะ แล้วพยายามจะใส่ sound ที่มันเป็น Indian อินเดียครับ ใส่เข้ามาเยอะมากเกินไปจนกลายเป็นว่า เสน่ห์ของความเป็นเพลงเดิม ซึ่งมันมีกลิ่นอายของความเป็นคือจินนี่อ่ะมันมีความกลิ่นอายของความเป็นภารตะอยู่แล้ว แล้วคุณจะพยายามยัดเยียดใส่เพิ่มขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ตั้งเยอะแยะจนกลายเป็นว่า มันไม่มันไม่สนุกเลย แล้วตอนท้ายเนี่ย ที่คุณใส่เป็นทำนองเพลง Indian มายาวๆเลย แล้วก็อยู่ตึ้งจบ อ้าว จบเลยเหรอ เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าคุณจะเอามาใส่อ่ะ คุณเอามาแทรกตรงกลางเล็กๆน้อยๆแล้วก็ กลับมาท่อนฮุกใหม่ให้คนได้เต้นน่ะ ถามว่าเพลงเนี้ยสำหรับคนที่เคยผ่านเพลงนี้มาก่อนนะครับ เป็นคุณคุณจะลุกขึ้นเต้นไหมสำหรับผมผมไม่ลุกขึ้นเต้นนะ ผมรู้สึกว่าแบบ อืม คือลุกขึ้นมาตอนแรกตอนที่ได้ยินเสียง intro เข้ามา เพราะเป็นเพลงที่เราชอบ เป็นเพลงที่เราโตมาด้วย แต่พอไปไปสักพักหนึ่งจะแบบกูนั่งละ กูนั่งละ แต่ข้อดีมันก็มีนะครับ ข้อดีก็คือมีการใส่แรปของแรปขึ้นมาอะไรเงี้ย มันมันทำให้ เออมีความเป็นสมัยใหม่ขึ้นมา แต่โดยรวมมันก็ยังไม่ค่อยไปด้วยกัน แล้วมิวสิกวิดีโอออกมามัน มันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะ มันดูเป็นแบบ ถ่ายที่สกรีนสีเขียวขนาดใหญ่แล้วตัดมา อืม เอ่อ เป็น backdrop สีเขียวอะครับ green backdrop แล้วก็ตัดมาใส่ โดยเฉพาะภาพที่ว่า เอ่อห้าคนเต้นๆอยู่ แล้วก็แบบ ลอยอยู่บนเหนือฟ้า มีฉากเล็กๆน้อยๆ เป็น เป็นอะไร Indian Indian นะครับ มันเหมือนโดนตัดอย่างเงี้ย เหมือนงานตัดแปะ ขอโทษนะ มันเหมือนงานตัดแปะ นึกออกปะเหมือนเรา ถ้าสมัยก่อนเราทำรายงาน เราทำบอร์ดกิจกรรม ตัดรูปมาครับ แล้วก็ไปแปะบนบอร์ดอะ แล้วมันก็จะแบบมันเหมือนเด็ก สมมติว่าคนนั่งอยู่ก็เป็นคนนั่งแล้วก็ลอยลอยอยู่อย่างนั้นนะอารมณ์นั้นน่ะ เหมือนแบบ อ่ะตอนที่แก้มแบบอย่างเงี้ย เต้นออกมา เหมือนแก้มลอยอยู่ข้างบน แล้วก็แบบเต้น แล้วก็แบบอ้าวเราข้างล่างโล่งเหมือนตัดแปะเลย เอ่อ เพราะฉะนั้นส่วน ส่วนตัวแรแล้วนะครับ ความประทับใจในในเพลงนี้มิวสิกวิดีโอนี้ผมไม่ค่อยให้ ไม่บอกคะแนนละกัน แต่ว่า ไม่ค่อยโอเค มันดีไม่เท่าอันเก่า อันเก่าสนุกกว่าเยอะ เป็นเพลงที่เปิดขึ้นมาปุ๊บคนลุกขึ้นมาเต้นเลย แต่เพลงนี้ไม่ ผิดหวัง เอ่อ โดยความคิดเห็นส่วนตัวความรู้สึกส่วนตัวคือผิดหวังนะครับ กับเพลงที่รีเมคแล้วไม่รอด โอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เรียนรู้กันต่อไปว่า กระแสมันก็อาจจะมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบก็ได้ อาจจะเป็นผมอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยก็ได้ที่ไม่ชอบ ก็แล้วแต่ความคิดเห็นครับ แต่ว่า เอ่อก็เป็นหนึ่งความคิดเห็นที่ อยากจะบอกว่าแบบอืม เราเสียดายเพลงที่เราเคยรักอะ่ะ อืม มันไม่ดีที่ทำมาทำมาทำใหม่แล้วดันไม่ดี มันแทนที่จะปลุกกระแสกลับขึ้นมาใหม่สำหรับเพลงนี้นะครับ ก็เป็นการบ้านสำหรับเขาละกันว่าถ้าจะทำใหม่ต้องทำให้ดีกว่าเดิม แล้วก็ทำให้ติดหูทำให้ รู้สึกสนุกได้มากกว่าเดิม สำหรับ อันนี้ก็ปล่อยผ่านคงคงไม่ได้ดูซ้ำคงไม่ได้ อะไรอีกเพราะไม่ได้ติดใจอะไรแล้วครับ คือไม่ได้ชอบเนาะ โอเค ถ้ามันมีเพลงอะไร เด่นๆ ปังๆ เดี๋ยวเรามานั่ง React กันอีกแล้วกันนะครับสำหรับ MV เพลงจีนี่จ๋า สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็จบเป็นเป็น จบเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวรอดูกันครั้งหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างสำหรับวงการเพลงไทย วันนี้สวัสดีก่อนครับ บ๊ายบาย